สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำสินค้าใหม่ของร้าน SP-Gift กันนะคะ ปากกา 4 in 1 ค่ะ ปากกาด้ามนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้ถึง 4 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นปากกาสำหรับเขียนปกตินะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เราหมุนฝานี้นะคะ เพื่อเปิดออก ข้างในก็จะเป็นหัวปากกาไว้สำหรับเขียนนะคะ และคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถยืดออกมาเพื่อให้เป็นไม้สำหรับชี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ความยาวเมื่อยืดออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ใช้สำหรับชี้กระดานหรือว่าชี้งาน present ต่างๆได้สบายเลยค่ะ ส่วนคุณสมบัติต่อไปก็คือ เป็นไฟฉายนะคะ นี่ค่ะ สว่างพอสมควรเลยนะคะ คุณสมบัติสุดท้ายอย่างที่ 4 ก็คือเป็นไฟสำหรับเน้นนะคะ เวลาเรา present หรือว่าชี้เพื่อจะชี้อะไรที่อยู่บนกระดานนะคะ ใช้ปุ่มนี้ได้ค่ะ ปากกาด้ามนี้นะคะ คือปากกา 4 in 1 มีคุณสมบัติ 4 อย่างในหนึ่งเดียว จำหน่ายพร้อมกล่องเหล็กสุดหรู แถมถ่านภายในกล่อง 3 ก้อนค่ะ นี่ค่ะ สนใจสอบถามราคาสินค้าได้จากแม่ค้า ทั้งทาง Facebook และทางเว็บไซต์นะคะ ขอบคุณค่ะ